ເອົາ ກະກາບສະບາຍດີທຸกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สมปองเองก็ได้เนาะ พบกับช่องสมปองเช่นเคยพี่น้อง มือนี้สมปองก็บ่ได้เฮ็ดหยังทุกคนเนาะ สิพาพี่พาน้องไปขัวไก่ว่าซั่นเนาะ หรือว่าจะเฮ็ดลาบไก่บ่ทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็กำลังย่างเฮือนครัวแล้วทุกคนเนาะ เฮือนครัวเฮาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง เฮาสิเปิดหน้าเลยพี่น้อง จักหน่อยก็มาพบกับ <laughs> สหายบุญเทิงเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เฮือนครัวเฮาก็ใกล้จะฮอดแล้วทุกคนเนาะ เฮาสิไปจับไก่แล้วก็สิขัวเนาะ ขัวไก่แล้วก็สิเฮ็ดลาบให้ทุกคนเห็นว่ากินได้บ่ลาบไก่ทุกคนเนาะ ประมาณนี้นะ ไปกันเลย ตอนนี้เฮาก็ย่างเข้าเฮือนครัวแล้วทุกคนเนาะ เฮือนครัวของเฮาก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือตู้เก่าทุกคนเนาะ สิประมาณนี้ทุกคน นี่ผู้บ่าวเพิ่นฆ่าไก่แล้วทุกคน อาหารดีสุดยอดทุกคนเนาะ ไก่บ้านเฮา ไก่ลาดทุกคนเนาะ สองสหายบุญเทิงเพิ่นเด้อ นี่เด้อ นี่ผู้บ่าวหล่อเพิ่น นี่ผู้บ่าวหล่อก็เฮ็ดไก่ นี่เพิ่นขัวไก่อยู่ทุกคน สิเฮ็ดลาบนี่ นี่ทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะ กำลังสิเฮ็ด โอ้ ติดตามตอนต่อไป <laughs> สหายบุญเทิงตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดไก่ทุกคนเนาะ
นี่เด้อ นี่เด้อ
ผู้บ่าวหล่อ
ติดตามเบิ่งเด้อ
อาหารบ้านเฮาทุกคนเนาะ
อาหารบ้านเฮา ผักละ
เอาติดตามขั้นตอนต่อไปทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขัวไก่อยู่ แล้วเฮาเฮ็ดลาบทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ทางผู้บ่าวหล่อเพิ่นฟักคือลาบปลาเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เฮาสิเฮ็ดคือลาบปลาแหละทุกคนเนาะ เฮาเฮ็ดลาบไก่ทุกคน ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว กันเฮาฟักก็ได้เนาะ นี่คือเครื่องในมันทุกคนเนาะ
นี่เด้อ
นี่คือตับมัน
จุ
จุ <laughs> บ่าวบุญเทิงเพิ่นเด้อ นี่เด้อ การปรุงแต่งของพวกเฮาก็เสบียงอาหารเฮาก็เบิดส่ำนี้ทุกคน เรียบร้อยแล้ว มีแต่
ปรุงแต่ง
สิปรุงแต่งแล้วก็สิให้ทุกคนเห็นเนาะว่าแซ่บส่ำใด ลาบไก่ บางคนก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้ ติดตามนำกันเนาะ อันนี้คืออาหารเฮาทุกคน โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีทุกคน เบิ่ง เฮาสิลองกินก็ได้เด้อทุกคน นี่ผักทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะ
เอามาแซ่บๆ มา
ผักอีก
เอามาแซ่บๆ เด้อ
นี่ก็ทางบ่าวบุญเทิง ค่อยเสียง
แซ่บอีหลีเด้อทุกคน เพิ่นสิเว้า เกินนี่คือสิบ่มีแล้วทุกคน ผู้บ่าวเนาะ ก็สิประมาณนี้ เบิ่งตอนขั้นตอนเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ส่ำนี้ก่อน